คำว่า Corporate Trainer น่าจะเป็นเรื่องไม่ยากนักสำหรับคนที่ทำงานด้าน HR ที่จะพัฒนาตนเอง จริงๆแล้วสเต็ปขั้นตอนในการที่เราจะเป็นคนคนหนึ่งที่มาเป็นคนที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นได้ มีวิธีการง่ายๆหลายๆวิธีการมากเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเราเองต้องเปิดใจค่ะ ว่า ถามตัวเองดีๆ เราอยากเป็นวิทยากรจริงหรือเปล่า เรามีความสุขทุกครั้งไหมที่เราได้แบ่งปันความรู้ เรารู้สึกอย่างไรที่ในขณะที่เราได้สอนความรู้ดีๆที่เรามี เล่าเรื่องราวยกตัวอย่างประกอบ ให้คนที่เขามาเรียนรู้กับเราทั้งแบบตั้งใจเรียนและไม่ตั้งใจเรียน เรารู้สึกเห็นภาพนั้นนะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำหรือเราไม่อยากทำสิ่งเหล่านี้เป็นจุดตั้งต้น ซึ่งพี่หนิงมองว่ามันเป็นเรื่องของทัศนคติ พี่หนิงเริ่มต้นจากการเป็นคนสอนงาน หรือเรียกว่าพี่สอนน้องแบบ on the job trainer มีความสุขที่จะสอนน้องๆทีมงาน HR จากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งในการที่จะเป็น course organizer หรือนักฝึกอบรม หลังจากนั้นก็มีความสุขทุกครั้งค่ะที่ได้ออกไปยืนหน้าชั้น ได้เล่าเรื่องราวของวิทยากร ได้ไป ยกตัวอย่างประกอบ ได้ไปช่วยวิทยากรช่วยตอนที่อยู่หน้างาน หลังจากนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าตัวเองก็มีความสุขทุกครั้งอีกเช่นกันคือการไปเป็นอาสาสมัครในการไปเป็นพิธีกรในองค์กรนะคะ ซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้เราได้ฝึกพูดคุย ฝึกสัมภาษณ์ ฝึกตั้งคำถาม และเราก็พบตัวเองว่าเราเป็นพิธีกรในงานกิจกรรมต่างๆขององค์กรได้ดี ทุกงานที่พี่หนิงสามารถพัฒนาตัวเองในเรื่องแบบนี้ได้ พี่หนิงจะไม่เคยยั้งหรือหยุดคิดใดๆเลยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเรารู้สึกว่าเราสนุกและเราก็รู้สึกว่าเราได้รับการฝึกฝน เพราะฉะนั้นเรื่องแรก ฝึกฝนการกล้าพูดต่อหน้าที่สาธารณะหรือที่ชุมชน ฝึกฝนต่อการกล้ายืน ฝึกฝนต่อการ พร้อมที่จะแก้ปัญหาหน้างาน ฝึกฝนต่อการเจอคำถามที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตอบได้หรือไม่ได้ แต่ความสุขจากการฝึกฝนคืออะไรคะ มันคือ connecting the dot ค่ะ การเก็บทุกก้าว ทุกย่างก้าวของเราในการที่เราจะเดินเข้าไปสู่อาชีพนี้อย่างภาคภูมิใจ